ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ กองทัพธรรม ของท่านอาจารย์สุชีพปุญญานุภาพ บทที่ 15 บนบ่าของใคร สีหเสนาบดียิ้มเมื่อได้ฟังถ้อยคำของภีมเสนะ พลางกล่าวกับธนิยะว่า เป็นอย่างไรบ้างท่านนายกองเกวียน ภีมเสนะผู้ช่วยของข้าพเจ้าคนนี้ ถ้าปล่อยให้เป็นผู้ว่าการสิทธิ์ขาด เลือดก็คงเต็มสนามรบไปนานแล้ว บัดนี้ข้าพเจ้าจะกล่าวความคิดของข้าพเจ้าเองให้ฟังต่อไป นายกองเกวียนผู้เจริญ แม้ภีมเสนะจะมีความคิดเห็นขัดกับข้าพเจ้าบ้าง แต่ก็เป็นคนดีอยู่อย่างหนึ่ง คือรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น และโดยเฉพาะในฐานะที่ข้าพเจ้าเป็นเสนาบดี ภีมเสนะก็เชื่อฟังและร่วมมือด้วยดีตลอดมา การที่ต่างฝ่ายต่างไม่ไว้ใจกันและเตรียมสงครามอยู่นั้น ข้าพเจ้าเห็นด้วยกับภีมเสนะในข้อที่ว่า เมื่อมนุษย์ยังมีกิเลสก็ยากที่จะไว้ใจได้ว่าจะไม่รุกรานโจมตี เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเตรียมป้องกันบ้านเมืองไว้บ้าง ก็น่าเห็นว่าจำเป็นและดูจะไม่เสียหายอะไร เพราะถึงอย่างไรก็ชื่อว่ายังตั้งอยู่ในความไม่ประมาท แต่ในฐานะที่เรารับผิดชอบต่อชีวิตและความผาสุกของมนุษย์ทั้งหลาย เราจะต้องใช้ความพยายามอย่างเต็มที่เพื่อไม่ให้ความคิดสั้นหรือความวู่วามนำเราไปสู่สงคราม นักรบที่ดีนั้นหาใช่เพียงว่าล้างผลาญข้าศึกศัตรูในสนามรบเท่านั้นไม่ เขาผู้นั้นควรจะต้องรบชนะความโลภความริษยา ความเคียดแค้น ตลอดจนความหลงสนุกในการรบด้วย การรบของเขาจึงจะจำกัดเขตและจำกัดเวลาว่าต้องมีความจำเป็นอย่างแท้จริง ซึ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้เกิดขึ้น จึงค่อยทำการรบ จริงอยู่ที่ตราบใดมนุษย์ยังมีกิเลสและโลกยังมีมนุษย์อยู่ การสงครามก็ยังจะคงมีอยู่ตราบนั้น เป็นการยากที่เราจะเอื้อมมือไปปกปักป้องกันมนุษย์ทั่วทั้งโลกไม่ให้รบกัน ต่างว่าเราอบรมคนรุ่นใหม่ให้ไฟสงบได้ แต่คนเหล่านั้นก็ไม่แน่ว่าจะมีอายุยืนอยู่ตลอดไป และคนที่ไม่ได้รับการอบรมก็คงมีมากกว่า นอกนั้นพวกที่เกิดขึ้นมาใหม่ที่เห็นเหตุการณ์ของโลกน้อย มักพอใจทำการต่างๆตามความคึกคะนอง หรือความวู่วามชั่วแล่นก็มีอยู่เป็นอันมาก เพราะฉะนั้นเราจะมานั่งรับผิดชอบต่อบุคคลทั่วโลกอยู่ก็คงจะไม่ผิดอะไร กับการที่เราจะเอาโลกทั้งโลกขึ้นมาแบกไว้บนบ่า หรือการที่จะเกี่ยวหญ้ามุงทุ่งทั้งทุ่งให้ร่มเย็นไม่ต้องตากแดดตากฝน นายกองเกวียนผู้เจริญ แต่เราจะทอดอาลัยว่าเมื่อมนุษย์มีกิเลสแล้ว ก็ควรจะปล่อยตามเรื่องสุดแต่บุญแต่กรรม โดยไม่พยายามทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ในการที่จะช่วยมนุษย์ให้พ้นจากความพินาศย่อยยับ อันเกิดแต่การสงครามดังนี้ก็ไม่ควร ถ้าจะเปรียบว่าเราไม่สามารถจะเกี่ยวหญ้ามุงทุ่งทั้งทุ่งได้แล้ว เราก็จะยอมนอนตากฝนเสียดังนี้จะถูกหรือ อย่างน้อยเมื่อเราให้ความคุ้มครองแก่โลกทั้งโลกไม่ได้ เราก็ควรพยายามอย่างที่สุดที่จะให้ความคุ้มครองแก่ประชาชน ผู้อยู่ในความรับผิดชอบของเรา อันเสมือนหนึ่งว่า เราพยายามมุงหลังคาให้ความคุ้มครองแก่คนเพียงส่วนน้อย ก็ยังดีกว่าพากันทอดอาลัยไม่ทำอะไรเลย นี่แหละที่ข้าพเจ้าเห็นว่า ศาสนธรรมของสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ถึงอย่างไรก็ไม่ไร้ผล เพราะเมื่อเราไม่อาจช่วยมนุษย์ได้ทุกคน เราก็อาจนำศาสนธรรมนั้นมาใช้ เพื่อช่วยให้ได้สันติสุขในขอบเขตแห่งความสามารถของเรา ข้าพเจ้าเห็นว่าถ้าทุกคนมีหน้าที่รับผิดชอบต่อความผาสุกของคนส่วนรวม พยายามทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุด ที่จะไม่ให้เกิดการรบราฆ่าฟันกันแล้ว แม้มนุษย์ยังจะต้องมีการรบกันบ้างตามวิสัยของผู้มีกิเลส แต่ในส่วนที่อยู่ในกรอบอำนาจหรือหน้าที่ของใคร เขาก็จะพยายามระงับเรื่องร้ายต่างๆ ระงับความเข้าใจผิด หรือความขุ่นข้องหมองใจทั้งหลายเสีย ด้วยประการอย่างนี้ก็จะเป็นการผ่อนหนักให้เป็นเบา หรือเป็นการตัดทอนส่วนที่ร้ายลงได้บ้าง นายกองเกวียนผู้เจริญ เพราะเหตุนี้ในชีวิตของข้าพเจ้า มคธกับวัชชีน่าจะยังไม่มีสงครามเกิดขึ้น แต่เมื่อข้าพเจ้าตายไปแล้ว ใครจะรับผิดชอบต่อความผาสุกของชาววัชชีนั้นเป็นอีกปัญหาหนึ่ง ข้าแต่ท่านเสนาบดี ธนิยะกล่าวขึ้น นับว่าเป็นมงคลแก่โสตของข้าพเจ้าที่ได้มาสดับความคิดอันประกอบด้วยธรรมของท่าน ท่านนี้สมควรแท้ที่ชื่อว่าเป็นพุทธมามกะ ผู้นับถือพระพุทธเจ้า และเป็นผู้ใหญ่รับผิดชอบต่อชาววัชชี ข้าพเจ้าเองก็มีความเห็นตรงกันกับท่าน แม้จันทรายนะมหาอมาตย์แคว้นมคธก็มีความเห็นตรงกัน ข้อที่ท่านว่าในชีวิตของท่าน ท่านจะพยายามระงับการสงครามไม่ให้เกิดขึ้น นั้นก็น่าจะเป็นไปได้อย่างแท้จริง ค่ำวันนี้ก็ดึกแล้ว ข้าพเจ้าเห็นจะต้องขอลากลับไปก่อน เมื่อธนิยะกล่าวดังนั้นแล้วก็ทำความเคารพสีหเสนาบดีและภีมเสนะ ซึ่งสุรเสนะก็ทำตามอย่าง สีหเสนาบดีรับเคารพแล้วก็สั่งให้จัดม้านำสองพ่อลูกไปส่งยังกองเกวียนต่อไป ในวันต่อมาสีหเสนาบดีก็ได้ให้ทหารพาสุรเสนะเที่ยวชมตัวเมืองตลอดจนสถานที่สำคัญต่างๆมีลิชวีสภาเป็นต้นแม้สระหวงห้ามที่เจ้าลิชวีกีดกันนักหนามิให้ผู้หนึ่งผู้ใดกล้ำกลายเข้าไปสีหเสนาบดีก็สั่งให้นายประตูคอยอนุญาตให้นายทหารพาสุรเสนะเข้าไปดูได้ เพียงแต่กำชับมิให้ลงอาบหรือลูบตัวในสระเท่านั้น บัดนี้ความรู้สึกของสีหเสนาบดีได้เกิดขึ้นอีกอย่างหนึ่งคือใคร่จะได้ตัวสุรเสนะไว้อบรมให้ดำรงตำแหน่งเสนาบดีแห่งแคว้นวัชชีแทนตน เพราะได้สังเกตอัธยาศัยใจคออันดีงามซึ่งได้รับการฝึกหัดอบรมจากบิดาที่ดีตลอดจนรูปลักษณะงดงามมีสง่ากับทั้งท่วงทีเจรจาหรือสติปัญญาที่สำแดงออกมาให้ปรากฏเป็นคนสุขุมเยือกเย็นควรไว้ใจให้ทำงานใหญ่ได้ ความประสงค์ของสีหเสนาบดีดังนี้ก็เพื่อยังสันติสุขให้เกิดแก่ชาววัชชียั่งยืนต่อไปอีก วันหนึ่งสีหเสนาบดีให้ตามตัวสุรเสนะเข้าไปหาแล้วออกปากทาบทามชวนให้อยู่ด้วยและตนจะรับเลี้ยงไว้เป็นลูกให้ได้เจริญในราชการของแคว้นวัชชีไม่ต้องร่อนเร่พเนจรไปตามวิสัยของคนค้าต่อไป สุรเสนะก้มลงกราบแสดงความรู้สึกขอบพระคุณอย่างสูงแล้วกล่าวว่า ข้าแต่ท่านเสนาบดีข้าพเจ้าเป็นลูกคนเดียวของท่านบิดาและเป็นหนี้บุญคุณท่านมาแต่น้อยจนบัดนี้ แม้จะยากจนเข็ญใจอย่างไรก็ยังยินดีอยู่รับใช้ท่านจนกว่าจะถึงที่สุด อีกประการหนึ่งท่านบิดาก็มีความรักใคร่เอ็นดูข้าพเจ้าประหนึ่งดวงใจของท่าน ถ้าข้าพเจ้าเห็นแก่ตำแหน่งยศศักดิ์อัครฐานทิ้งท่านให้เร่ร่อนไปเดียวดายท่านจะรู้สึกว้าเหวอาลัยสักเพียงใด และข้าพเจ้าก็มีใจไม่แข็งพอจะปล่อยให้ท่านปราศจากผู้อุปถากบำรุงได้ ด้วยเหตุนี้ แม้ข้าพเจ้าจะรู้สึกในเมตตากรุณาของท่านอย่างสูง ข้าพเจ้าก็จำต้องขอปฏิเสธความปรารถนาดีทั้งนี้ ดูก่อนสุรเสนะถ้าอย่างนั้นจงไปบอกท่านธนิยะให้มาณที่นี้ในเย็นวันนี้ สีหเสนาบดีไม่ละความพยายาม ในเย็นวันนั้นธนิยะผู้วางมือเสร็จจากการควบคุมการค้าของขบวนเกวียนก็ร่วมทางกับสุรเสนะไปยังบ้านของสีหเสนาบดีด้วยม้าของตน สีหเสนาบดีต้อนรับอย่างสนิทสนมคุ้นเคย แล้วจึงกล่าวกับธนิยะว่า นายกองเกวียนผู้เจริญ เมื่อคำนึงถึงประโยชน์อันยิ่งใหญ่ที่เราจะได้ช่วยคุ้มครองชีวิตมนุษย์เป็นจำนวนมากแล้ว ข้าพเจ้าก็เห็นว่าสุรเสนะบุตรของท่านเป็นผู้เหมาะสมที่จะได้อยู่ช่วยข้าพเจ้าทำงานนี้ และเป็นตัวแทนในการต่อไป แต่สุรเสนะมีความภักดีกตัญญูกตเวทีในตัวท่านเป็นอย่างยิ่ง ปรารถนาจะรับใช้ท่านตลอดไป ข้าพเจ้านั้นเพ่งเล็งแต่ในทางที่จะยังความรับผิดชอบอันอยู่บนบ่าของข้าพเจ้าให้เป็นไปเพื่อประโยชน์สุขแก่คนเป็นอันมาก จึงเห็นว่าทางที่ดีที่สุดคือชวนท่านไว้ทั้งบิดาและบุตร เฉพาะตัวท่านจะได้เป็นที่ปรึกษาของข้าพเจ้า หรือลิชวีสภา ทั้งนี้ข้าพเจ้าไม่ได้มีความรังเกียจอย่างไรเลย จะพยายามส่งเสริมฐานะของท่านให้เจริญขึ้นอยู่เสมอ จะได้ไม่ต้องบุกป่าฝ่าดงอีกต่อไป ส่วนสุรเสนะข้าพเจ้าจะให้รับฝึกงานอยู่กับข้าพเจ้า และมอบหมายให้เป็นผู้รับผิดชอบแทนข้าพเจ้าต่อไปในอนาคต ทั้งนี้เพราะข้าพเจ้าได้เห็นทั้งสองเป็นผู้มีธรรมะในใจ เป็นผู้สมที่นับถือพระพุทธศาสนา ผู้ประพฤติธรรมะอยู่ในที่ใดก็เป็นที่หวังได้ว่า ที่นั้นจะมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข ข้าพเจ้าจึงหวังว่าท่านจะเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมในการตัดสินใจครั้งนี้ ธนิยะแสดงความขอบคุณสีหเสนาบดีแล้วกล่าวว่า ท่านเสนาบดีผู้เจริญ ถ้อยคำของท่านย่อมสำแดงถึงความเป็นผู้มีจิตใจสูง มุ่งสารติสุขแก่มหาชนทั่วหน้า ทั้งไม่กีดกันใครๆ ปรารถนาแต่จะให้ประโยชน์สุขเกิดขึ้นทั่วไป โดยส่วนเดียวดังนี้ จึงนับว่าท่านได้ทำหน้าที่สมเป็นผู้วางความผาสุกของชาววัชชีไว้บนบ่าโดยแท้ ถ้าบุคคลทั้งหลายรู้จักหน้าที่และรู้จักรับผิดชอบดังที่ท่านได้ปฏิบัติอยู่แล้ว ความร่มเย็นเป็นสุขก็จะแผ่คลุมไปทั่วปัตตภีดล ข้าพเจ้าขอนอบน้อมสำแดงความนิยมน้ำใจของท่านเป็นพิเศษ ท่านเสนาบดีผู้เจริญ ถ้าเป็นสมัยอื่นที่ข้าพเจ้ายังไม่ได้ปักใจแน่วแน่ว่าจะครองชีพอย่างอิสระ จะเป็นคนค้าท่องเที่ยวไปในแดนต่างๆ แม้จะลำบากบ้างในระหว่างทาง แต่ก็จะอาศัยความซื่อสัตย์สุจริตแห่งอาชีพนี้ เป็นเครื่องประคองใจให้ผาสุก จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับการบ้านเมืองของแคว้นใดๆ และจะหาความสุขอย่างเป็นอิสระดังนี้แล้ว ข้าพเจ้าก็คงจะรับคำเชิญของท่านเป็นแน่แท้ อันที่จริงนั้นถ้าข้าพเจ้าจะรับคำเชิญก็คงจะอยู่ในแคว้นมคธมานานแล้ว เพราะจันทรายนะสหายของข้าพเจ้าก็แค้นไค้ด้วยประการต่างๆหลายครั้งหลายหน ยิ่งกว่านั้นถ้าท่านได้ทราบประวัติความเป็นมาแต่หนหลัง ว่าข้าพเจ้าได้วางมือมาเองจากเรื่องของการปกครองหรือการบ้านเมืองแล้ว ท่านก็คงจะรู้สึกว่าการตัดสินใจของข้าพเจ้ามาแต่ต้นนั้น เป็นข้อที่ควรเห็นใจอยู่ แต่ประวัติความเป็นมาของข้าพเจ้านั้น ก็เป็นที่รู้จักกันอยู่ระหว่างข้าพเจ้ากับสุรเสนะผู้เป็นบุตรว่า เราได้ตัดสินใจมาดำเนินชีวิตอย่างนี้เพราะอะไร เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าสองพ่อลูกจึงพอใจจะเป็นคนค้าต่อไป อันที่จริงถ้ามองในทางหนึ่ง คนค้าที่ตั้งอยู่ในสุจริตธรรมก็ชื่อว่าช่วยอำนวยความสะดวกแก่โลกอยู่ไม่ใช่น้อย ในการที่ให้บุคคลทั้งหลายได้อาศัยเสื้อผ้าและวัตถุที่จำเป็นอย่างอื่นโดยการซื้อขายแลกเปลี่ยน เป็นอันว่าถ้าใครมีอาชีพอะไรทำหน้าที่อะไร ถ้าต่างทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุดแล้ว ก็จะมีส่วนช่วยทำให้ประโยชน์แก่ส่วนรวมด้วยกันทั้งสิ้น ฉะนั้นบนบ่าใครมีภาระอะไร ขอให้ผู้นั้นจัดการกับสิ่งที่ตนแบกไว้ให้เรียบร้อยดี ก็นับว่ายังประโยชน์ให้สำเร็จ ถึงอย่างไรข้าพเจ้าก็จะเว้นการแสดงความสำนึกในพระคุณของท่านเสียไม่ได้ ในการที่ท่านมีเมตตากรุณาต่อข้าพเจ้าสองพ่อลูก และมีความปรารถนาดีต่อมหาชนส่วนรวม สีหเสนาบดีเห็นธนิยะยืนยันเจตนาแข็งขันอยู่อย่างนั้น ก็จำเป็นต้องปล่อยให้สองพ่อลูกลากลับไป กลับมาติดตามรับฟังกองทัพธรรมของท่านอาจารย์สุชีพปุญญานุภาพตอนต่อไป จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง และสวัสดีค่ะ